เรื่องของคุณแม่ป้ายแดงกันบ้างนะครับ ว่าที่คุณแม่ป้ายแดงสิ
จ้ะ
คุณแม่ชมแปดเดือนแล้วนะฮะและเผื่อแป๊บเดียวเนี่ยก็อุ้มท้องน้องแฝดได้
แปดเดือน นี่แปดเดือนละอือฮึ
แปด เดือนแล้ว งานนี้ก็เลยรวมพลครับ จัดปาร์ตี้เลย มีคลิปด้วยนี่
โอ้ยคุณแม่ชมนี่แบบสุดยอดจริงๆ เพราะว่า เบบี้ ชาวเวอร์ นะคะคนอื่นเขาก็จะเป็นแบบเออมอบของขวัญกันเบาๆ เออ
นี่นะฮะ ปาร์ตี้ เบบี้ ชาวเวอร์ เสียงมาทุกอย่างมา ปาร์ตี้อันนี้นะครับ เป็นธรรมเนียมของฝรั่ง คือเขาจะจัดขึ้นเพื่อให้บรรดาเพื่อนๆของ
คุณแม
คุณแม่เนี่ยว่าที่คุณแม่เนี่ยหรือว่าญาติพี่น้องเนี่ยมาเจอกัน
่อือฮึ
แล้วก็ซื้อของมาให้เด็กที่กำลังจะเกิด
ค่ะ
ซึ่งคุณแม่ก็จะเป็นคนรับของไว้แทนครับ
น่ารักอ่ะ
ระดับคุณแม่ชมไม่ไก่กานะฮะ ทั้งหมดนี้จัดขึ้นที่โรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณครับ
เดี๋ยว สถานที่ก็สุดยอด คลิปนี่ก็สุดยอดเหมือนกัน
ธีมก็สุดยอดครับชม
เออ
Heaven Sent นะฮะ บรรยากาศเนี่ยเราหลุดกลับมาจากสวรรค์เลยทีเดียว
อา
งานนี้ก็มีเพื่อนสนิทมาร่วมงานกันเพียบ ไม่ว่าจะเป็นไอซ์อภิษฎาเอมมี่มอ
ค่ะ อือฮึ
แต่ละคนเนี่ยโอ้โห จัดเต็มมาในชุดคลุมท้องใกล้คลอดประชันกันไปเลยนะฮะ
อา
มาดูคอมเมนต์กันหน่อยดีกว่า
น่ารัก
ส่วนใหญ่ก็เข้ามาชมกันนะบอกว่าพี่ชมน่ารักมากนี่ตาหัวใจรัวๆกันเลยนะฮะ
อือฮึ
บางคนก็บอกอบอุ่น บางคนก็บอกเอาไปเลยค่ะ สิบ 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 so cute บางคนก็บอกว่ารักพี่ชมอยากเห็นน้องแล้ว
ค่ะ อา
ซึ่งกำหนดคลอดของพี่ชมเนี่ยคือปลายเดือนสิงหาคมนี้แล้วนะครับ อดใจรอ
ปลายเดือนนี้เนาะอืม
กันอีกนิดเดียว
ใช
เราจะได้เห็นหน้าลูกแฝดแล้วว่าจะออกมาหล่อเหมือนคุณพ่อหรือว่าจะหน้าตา
่ ค่ะว่าจะ เออเก๋ๆเหมือนคุณแม่
คุณแม่หรือเปล่า
อะฮะ ก็ต้องคอยติดตามกันนะคะ
ใช่